ชาดก500ชาติเรื่อง มหาสุวราชชาดก ชาดกว่าด้วยความพอเพียง เหตุอันเกิดในพุทธกาลผ่านมานั้นมีมากมายนักที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรากฏการณ์หนึ่งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือ แบบอย่างความมัธยัสถ์ดำรงตนอย่างพอเพียง ไม่ละโมบ ฟุ้งเฟ้อ เกินจำเป็น ภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครั้งนั้นต่างยึดถือเอาจริยวัตรสมถะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเป็นแบบอย่างโดยทั่วกัน พระสุปฏิปันโนอันประพฤติดีจึงมีอยู่ทั่วทั้งชมพูทวีป ตัวอย่างที่ประจักษ์ชัดก็ยังคงพบเห็นในเขตพระเชตวันมหาวิหาร พระอารามที่ประทับจำพรรษานานที่สุดนี้ สงฆ์สาวกทุกรูปจะดำรงตนตามมีตามได้ แค่เพียงพอต่อความจำเป็น ออกภิกขาจารได้ภัตตาหารเช่นไรมาก็ฉันตามนั้น มิได้ยึดเป็นเรื่องสำคัญให้จิตใจร้อนรุ่ม ทั้งภิกษุที่บวชเรียนพรรษามาก และภิกษุที่บวชใหม่ในพุทธสมัยนั้นไม่ได้ต่างกัน ในจริยวัตรปฏิบัติอันถือความพอเพียงเป็นหลักสมณวัตร พระเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระศาสดาก็ยิ่งกำจรกำจายให้เป็นที่พึ่งพาทั้งเทวดาและมหาชนมากยิ่งขึ้นเกินขนานับ เมื่อมีภิกษุปฏิบัติจิตเข้าฌานชั้นสูงได้บรรลุสัจธรรม สู่อรหันตผล สู่อรหันต์มากมายหลายองค์ขึ้น สาธุชนทั้งหลายยิ่งสรรเสริญ ปฏิปทาอันสมถะพอเพียงที่พระพุทธองค์ทรงกระทำไว้เป็นแบบฉบับ ในธรรมสภาคราวหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงปรารภธรรมข้อพอเพียงนี้ว่าสามารถช่วยให้ชีวิตมีสุขตามอัตภาพได้จริงแท้ พระองค์ทรงยกอดีตชาติของพญาแขกเต้าที่พอใจในต้นมะเดื่อของตนขึ้นเทศนาเป็นมหาสุวราชชาดกอธิบายความสำคัญแห่งวิถีชีวิตพอเพียงดังนี้ อดีตการครั้งกระโน้นไกลออกมาจากฝั่งแม่น้ำคงคาคือป่าใหญ่อันอุดมด้วยพราผลมากมาย ยามต้นวสันต์พันพฤกษาจะแตกพุ่มอุ้มน้ำเขียวขจี ทั้งผืนป่าเป็นที่ชุมนุมของสกุณาทิชาชาติให้พากันยังชีพด้วยดอกและผลจากต้นไม้นั้นๆตามธรรมชาติของตน ที่ชายป่าผืนใหญ่นี้ยังคงมีมะเดื่อยืนต้นอยู่มุมหนึ่ง หลังการแตกช่อรับฤดูฝนมะเดื่อก็ออกผลแล้วค่อยทยอยสุกจนแดงเต็มกิ่ง อันผลมะเดื่อนี้คืออาหารสำคัญของนกแขกเต้า ทุกปีเมื่อปลายฝนยาวนานจนถึงฤดูร้อน ผลมะเดื่อจะออกลูกอ่อน จะเปลี่ยนขนาดและสีสันทยอยสุกพร้อมกันทุกต้น ถึงเวลานี้จะมีพญานกแขกเต้านำฝูงอันเป็นบริวารมาอาศัยต้นมะเดื่อเพื่อจิกกินผลดำรงชีวิต และตอบแทนมะเดื่อทุกต้นให้ขยายพันธุ์ออกไป ด้วยการขับถ่ายเมล็ดลงทั่วป่าพึ่งพาเกื้อกูลดุจครอบครัวเดียวกัน
ต่าง ใน
ปีหนึ่งเกิดอาเพศจากโรคร้อนความแล้งเริ่มระอุคุมป่าใหญ่นกแขกเต้าก็อพยพหนีภัยฝูงไปมากมายที่เหลือก็มีจำนวนน้อยอัตคัดขาดแคลนผลมะเดื่อพาการบินตามฝูงไปอีกครั้นลมร้อนพัดผ่านมาอีกระลอกสัญญาณแห้งแล้งกันดารปรากฏชัดเจนอีกหนมะเดื่อที่เคยเป็นหลักชัยให้ไออุ่นก็ถูกทิ้งอยู่เปลี่ยวเดียวดายสู้ลมร้อนของคิมหันตฤดูโดยไม่มีนกกามาร่วมครอบครัวเหมือนที่เคยเป็น
ความ จน ทิ้ง เริ่ม ก็ เมื่อ ต้น โดย มะเดื่อใกล้
ใกล้ตายต้นหนึ่งยังมีนกแขกเต้าจับเจ้าอยู่เป็นมิตรแท้
จึง มิได้
ตีจากไปไหน
บุรุษ
น้ำใจประเสริฐนี้คือพญานกหัวหน้าฝูงนั่นเองนกยังชีพด้วยผลแห้งของมะเดื่อจนหมดสิ้นจิกกินใบที่ยังเหลือพร้อมทั้งเร่งปรับลดความเป็นอยู่ของตนให้ทนได้ต่อทุกขยะพิคภัยไร้อาหารครั้งนี้เมื่อใบมะเดื่อแห้งหลุดจากขั้วไปพญานกก็ใช้กิ่งก้านและเปลือกไม้ดำรงชีพต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้โชคชะตาและไม่คิดจะละทิ้งต้นมะเดื่อที่มีพระคุณแต่หนหลังดังบริวารตัวอื่นๆ
พ ญา ก็ เมื่อ ที่ จน
กระทั่งฤดูกาลอันทารุณได้ทำลายปลายกิ่งก้านและทำลายสภาพเปลือกให้เป็นอาหารอีกต่อไปความเป็นไปอันสันโดษมักน้อยดังนี้เป็นที่รุ่มร้อนแก่บัลลังก์ท้าวสักกะเทวราชในทันทีท้าวเธอเพ่งทิพยเนตรแลเห็นพญานกแขกเต้าแล้วบังเกิดอยากทดสอบจิตใจให้ถึงที่สุดด้วยฤทธาของเทวราชท้าวสักกะก็บันดาลให้ต้นมะเดื่อเพราะต้นที่พญานกแขกเต้าอาศัยอยู่เกิดแปรเปลี่ยนโดยพลันทันใดนั้นลำต้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วลำต้นถูกบันดาลให้แห้งกรอบเกิดแตกร้าวเป็นช่องเมื่อลมพัดจะมีเสียงกระโชกดังน่ากลัวทั้งยังมีเศษไม้ถูกลมพัดฟุ้งออกมาไม่หยุดหย่อนต้นมะเดื่อขยายแตกช่องเป็นรูขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนน่ากลัว
มิ ความ ท้าว และ บัง ก็ เฉพาะ เกิด ทัน และ ทั้ง ลำ ใหญ่ พญานก
แขกเต้าก็ยังยึดมั่นคำสัญญาไม่ได้จากไปไหนกินผงไม้ที่ลมพัดมาจากรูแตกของลำต้นมะเดื่อประทังชีวิตต่อไปแล้วมะเดื่อต้นใหญ่ก็พ่ายแพ้ต่อแรงลมในวันหนึ่งอดีตอันเคยเขียวขจีไปด้วยผลสุกไว้เลี้ยงนกกาก็เหลือแต่สภาพตอไม้ผุ
คง และ เต็ม วิถีชีวิต
และสัจจะพอเพียงดังนี้มีความมั่นคงดั่งสุเมนมากท้าวสักกะเทวราชสุดจะทนดูได้อีกท้าวและชายาสุชาดาจำแลงร่างเป็นหงทอง
ท้าว ก็ ท่าน จึง ณบัดนั้น
สองพญาหงทองโผล่ร่างจากฟ้าลงมาสู่ป่าใหญ่
ร่อน
ลงมาหาตอไม้มะเดื่อเพื่ออนุเคราะห์แก่พญานกแขกเต้ามิได้ช้าเพื่อไขปริศนาอยากรู้คติธรรมของพญานกผู้มักน้อยไม่ละโมบทองก็แซงแนะนำให้ละทิ้งตอมะเดื่อไปเสียพญานกแขกเต้าท่านจะมาเสียเวลากับตอไม้ผุๆนี้ทำไมบินข้ามป่าแล้งนี้ไปทางทิศบุรพามีป่าใกล้เคียงคานที่สมบูรณ์นกแขกเต้าจึงตอบไปว่า
แต่ หง ท่าน เพียง ก็มี พญานก
ท่านพญาหงส์ใครที่เป็นเพื่อนท่านในยามทุกข์ยากผู้นั้นเป็นสัตบุรุษต้นมะเดื่อนี้เคยเลี้ยงดูเรามาก่อนดุจญาติมิตรของเราเช่นกันเรามิต้องการรอดชีวิตอยู่เท่านั้นไม่อาจละทิ้งเขาไปเพราะเหตุไร้ผลให้บริโภคดังเดิมได้มันไม่ยุติธรรมเลยคุณธรรมอันประเสริฐนี้ทำให้ท้าวสักกะและนางสุชาดาปรากฏร่างขึ้นแทนหงส์ทองเพื่ออนุเคราะห์พระยานกท้าวสักกะกล่าวสาธุการแก่กุศลจิตของพญานกแขกเต้าแล้วทรงบันดาลให้ผืนดินชุ่มชื้นขึ้นปรากฏละอองหมอกห่อหุ้มพื้นที่เป็นปริมณฑล
จึง เพราะ คุณ ทำ และ เพื่อ ท้าว แก่ เกิด
ไม้ยืนต้นเหยียดสูงแตกกิ่งออกใบเขียวสะพรั่งในบัดดลป่าที่เคยแห้งแล้งก็กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ดุจอยู่ในฤดูพรรษา
จาก เมื่อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกจบแล้วทรงย้ำให้เห็นถึงประโยชน์ของการถือสันโดษไม่ละโมบเกินจำเป็นทรงประกาศอริยสัจสี่อเนกปริยายพุทธกาลสมัยพญานกแขกเต้าเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า
ไม่ ทรง เป็น ใน พ